เช้ามื้อนี้เฮามาล้างถ้วยล้างจานเฮ็ดเวียกกัน ตื่นขึ้นมาก็ล้างถ้วยล้างจานเป็นอันดับแรก มื้อนี้เฮาบ่ได้ไปวัดให้อีแม่ไป
เฮาสิเป็นคนเฮ็ดเวียกล้างถ้วยล้างจานท่าแล้วก็เฮ็ดกับข้าวรอ
หลังจากที่เฮาล้างถ้วยล้างจานเสร็จเฮามาเห็นตู้เย็นสกปรกเฮาก็เลยเช็ดตู้เย็นไปนำคราบฝุ่นเต็มเลยก็เลยเช็ดทำความสะอาดไปเลยเรื่องงานบ้านงานเรือนนี่อย่ามายกให้เฮาเด้อเฮาบ่มัก
มีแต่ เรื่อง
แต่ว่าก็เฮ็ดอยู่นานๆจังเฮ็ดจนอีแม่จ่มพุ่นละตื่นขึ้นมาแดดบ่ออกก็เลยได้ฤกษ์ได้ยามจักหน่อยเฮ็ดพอมันเป็นพิธีเนาะนี่ละจ้าหาแนวเฮ็ดหาคอนเทนต์ได้ทั้งคอนเทนต์ได้ทั้งความสะอาดพร้อมนานๆทีเฮาจังทำความสะอาดเทื่อนึงเนาะตู้เย็นมันบ่ค่อยสกปรกดอกเช็ดตู้เย็นเสร็จแล้วเฮาก็มาซักผ้ากันต่อเลยทุกคนเสื้อผ้าบ่มีใส่แล้วเสื้อผ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานส่วนมากก็สิมีแต่ชุดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานใส่ไปเลี้ยงควายแล้วก็ชุดนอนเนาะทุกคนซักผ้าเสร็จแล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดแนวกินต่อเมื่อคืนนี้เบิ่งช่องฟิตมีเห็ดสองถุงเฮาสิมาแกงตอนเช้ามื้อนี้เลยไผได้กินแล้วบ่จ้าเห็ดปีนี้พื้นที่ทางใดเห็ดออกแล้วบอกมาแหน่เด้อเม้นมาแน่พื้นที่ใดมีฝนตกก็คือสิได้กินแล้วล่ะเนาะเห็นในคลิปเพิ่นพี่น้องเพิ่นได้กินแล้วเด้อเห็ดบางจังหวัดแต่ว่าทางบ้านเฮานี้ยังบ่ทันได้ออกกินเห็ดแช่ฟิตไปก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวเฮาจะพามาเก็บผักไปใส่แกงเห็ดกันในสวนอีแม่มีเยอะแยะเลยว่าอยู่บ้านนอกเฮานี่บ่ต้องซื้อผักหยังจักอย่างเลยเฮาปลูกเองซื้อแต่ผงชูรสน้ำปลาเกลือแค่นั้นนี่อันดับแรกเฮาจะพามาเก็บพริกกันก่อนเลยจังไดทุกคนงามบ่พริกอีแม่เราปลูกพอได้อยู่ได้กินเนาะจ้าถ้ามันหลายก็สิเอาไปขายนำต่อมาก็สิพามาเก็บผักอีตู่หรือว่าผักแมงลักเนาะทุกคนผักอีตู่นี่อยู่ในสวนนี่ขาดบ่ได้เพราะว่าอีแม่ปลูกขายขายได้ตลอดเวลาเด็ดไปดมไปกลิ่นมันหอมหอมทุกคนผักอีตู่อยู่ก็เหลือบไปเห็นค้างบักถั่วค้างนึงของอีแม่เนาะดกดกมันเป็นบักถั่วลงมานำเม็ดผักอีตู่เนาะทุกคนอีแม่หว่านผักอีตู่มันก็ขึ้นมานำผักอีตู่อีแม่ก็เลยเอ็ดค้างมันเพิ่นก็ได้เป็นหมากให้กินจบเจือเสยได้เก็บไปกินหลายเทื่อแล้วทุกคนเอาไปกินกับแจ่วเอาไปกินกับป่นเอาไปตำกินสดๆนี่หวานหวานทุกคนนี่ละจ้าธรรมชาติบ้านเฮาผักปลอดสารบ่ต้องใส่สารเคมีอย่างเลยกินแบบปลอดภัยสบายใจหายห่วงได้บักพริกกับผักอีตู่ครบแล้วเฮาก็สิพามาเก็บผักติ้วกันทุกคนผักติ้วนี่ก็อีแม่ขุดมาจากป่าขุดมาตั้งแต่ต้นมันน้อยๆเอามาปลูกไว้อยู่หน้าบ้านถ้าใส่แกงเฮ็ดใส่แกงปลายามนี้เพิ่นกระป่งยอดออกมางามๆเอาไปกินกับก้อยซีเนาะแซ่บๆทุกคนคันแม่นแกงเฮ็ดยามใดนี่ขาดบ่ได้เลยเนาะใส่ผักติ้วนี่มันจะมีรสชาติส้มๆ
มื้อนี้ มี จะบอก ได้ เป็น ไว้ ลังเก็บ มันจะเข้ากันมากๆเลยกับแกงเห็ดนี่
ถ้าได้แมงจีนูนมาใส่แห้งสิแซ่บค่ะเดี๋ยวมื้อหลังเฮาสิไปหาขุดแมงจีนูนเบิ่งว่ามันมีหรือยังได้ถ่ายคลิปมาฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนพร้อมและตอนนี้เฮาก็ได้ผักครบแล้วเนาะมีทั้งผักอีตู่ผักติ้วแล้วก็บักพริกและนี่เลยแทนแทนนี่คือไข่มดแดงนะคะทุกคนไข่มดแดงใส่กล่องเอาไปแหย่มาแล้วเฮาสิมาใส่กล่องเฮาแช่ฟิตไว้เลยโดยที่บ่ต้องล้างแป้งมันสิเก็บไว้กินได้นานเด้อทุกคนมื้อนี้มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเอามาแกงใส่กัน
เดี๋ยว ไว้ ออก มีแต่ของป่าหายากทั้งนั้นเลย
แนวอยู่แนวกินบ้านเฮาก็สิเป็นแบบนี้เนาะตามฤดูกาลของมันว่าแต่เฮาขยันไปหาเฮาบ่ต้องใช้เงินซื้อเลยนอกจากคนที่เพิ่นบ่อยากหาแล้วเพิ่นก็ซื้อกินบางเทื่อเฮาไปหามันได้หลายเฮาก็แบ่งขายไปพร้อมได้เงินใช้นำอยู่บ้านนอกเฮาจากที่เฮาล้างผักเตรียมวัตถุดิบเสร็จเฮาก็สิมาค้างหม้อเลยเห็ดนี้เฮาก็เอาออกจากช่องฟิตตั้งแต่เมื่อคืนแต่ว่ามันก็ยังบ่ละลายเนาะเดี๋ยวเฮาเอามาค้างไฟเดี๋ยวมันก็ละลายต่อไปก็สิมาเบิ่งวิธีการแกงเห็ดกันเลยที่เห็นเมื่อกี้เฮาก็ใส่พริกที่ตำไว้ลงไปต่อมาก็สิมาใส่ปลาร้าระหว่างที่หม้อกำลังจะเดือดใส่ปลาร้าจักหนึ่งทัพพีหรือสองทัพพีตามที่เฮามักเลยระดับความเค็มก็เอาตามใจชอบแล้วก็มาใส่ผงชูรสลงไปจักหนึ่งบวงก็บ่ฮอดบวงดอกเนาะก็ประมาณครึ่งช้อนนี่แหละจ้าง่ายๆเนาะเมนูนี้ผู้ใดก็แกงได้ต่อมาเนาะเฮาก็สิมาใส่ทีเด็ดของเฮาก็คือไข่มดแดงรอให้มันสุกขั้นตอนนี้เฮาก็สิชิมเบิ่งว่ามันแซ่บหรือยังแล้วเฮาก็สิเติมเอาว่าเฮาต้องการรสใดได้รสชาติตามที่เฮามักแล้วเฮาก็สิใส่ผักอีตู่ใส่ผักติ้วลงไป
วัน อืม หลัง แล้วก็ พอ
โคเลโคเลให้ผักมันยุบให้ผักมันสุกแล้วเฮาก็สิพร้อมเสิร์ฟเสร็จแล้วจ้าพี่ๆเพื่อนๆแกงเห็ดของเฮาเป็นจังไดน่ากินบ่ใส่ไข่มดแดงเออเฮาลืมบอกไปอย่างนึงเนาะทุกคนเฮาแกงเห็ดไข่เด้ออันนี้เห็ดไข่กับเห็ดห่านจะบอกว่ารสชาติของเห็ดทั้งสองชนิดนี้ถึงเฮาสิแช่ฟิตไว้นานแต่มันก็ยังแซ่บคือเก่ารสชาติมันก็ยังคือเก่ากลิ่นมันก็ยังคือเก่าเด้อทุกคนและที่สำคัญมันเป็นแกงเห็ดครั้งแรกในปีนี้แซ่บแซ่บทุกคนเวลาตักเข้าไปในปากเคี้ยวเจอไข่มดแดงแตกตุ๊บตับตุ๊บตับมาจ้าพี่ๆเพื่อนๆมากินข้าวนำกันกับพวกเฮา
ข้าวคนละติ๊บ
ดับเลยกัน
พอเหรอ
พอจากเจ้าหรอ
อืมแซ่บแท้ แกงเห็ด
พอแล้วปิดไว้
แกงเห็ดอร่อยมากเลย
ทอดเอาเลย
อืม
โอ้
อืม ปิ้ง ปิ้งปลาแห้งน้ำ